ผมอยากให้ทุกคนที่กดดูคลิปนี้นะครับตั้งใจดูคลิปนี้ให้จบเลย โดยเฉพาะถ้าคุณอายุ 13-18 ปีครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งอายุ 20 ปี และผมรู้สึกว่าถ้าผมรู้คำแนะนำเหล่านี้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่อายุ 13-18 ปี ชีวิตผมน่าจะดีกว่านี้มากเลยครับ ซึ่งคำแนะนำเหล่านี้เนี่ยรวมไปถึงเรื่องการเรียน การพัฒนาตัวเอง การหารายได้เสริมระหว่างการเรียน ความรัก และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่หลายคนน่าจะสงสัยก็คือเรื่องการลงทุนที่ดีที่สุดครับสำหรับอายุ 13-18 ปี ซึ่งทั้งหมดนะครับผมจะมัดรวมเป็น 5 คำแนะนำครับผม โดยทั้ง 5 ข้อเนี่ยมีความสำคัญเท่ากันหมดเลยครับ ผมเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยดูให้จบแล้วก็จำให้ได้ครบทั้ง 5 ข้อ และนำไปปรับใช้กับตัวเองเลยนะครับ ผมรับรองเลยว่าชีวิตคุณเนี่ยจะดีกว่าชีวิตของผมในตอนนี้มากเลยครับเมื่อคุณอายุ 20 ปี ข้อคิดแรกครับผมก็คืออย่าใส่ใจความคิดของคนรอบข้างมากจนเกินไปครับ คือผมเข้าใจว่ากูรูหลายๆคนแล้วก็ครีเอเตอร์หลายๆคนนะครับน่าจะชอบบอกว่าเวลาให้เราจะลงมือทำอะไรนะครับอย่าไปใส่ใจความคิดของคนรอบข้างเลย ซึ่งผมเองเนี่ยก็หลงเชื่อความพูดแบบนี้มาเยอะเลยครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยเวลาจะทำงานอะไรหรือว่าอยากทำอะไรให้เสร็จนะครับผมก็มักจะสนใจแต่งานนั้น 100% เลยครับไม่สนใจในสิ่งรอบข้างอะไรเลย บางทีถ้างานผมไม่เสร็จจริงๆเนี่ยผมอาจจะปฏิเสธคุณพ่อคุณแม่ด้วยซ้ำนะครับว่าผมอาจจะไม่ออกไปทานข้าวกับพวกท่านนะครับเพราะว่างานยังไม่เสร็จจริงๆ ซึ่งทางนี้นะครับผมมันอาจจะมีข้อดีอยู่บ้างครับตรงที่เราโฟกัสกับงานได้เต็มร้อยแต่ข้อเสียเนี่ยก็มากพอสมควรครับเพราะว่าความจริงที่หลายคนพยายามจะปฏิเสธนะครับผมก็คือเวลาที่เราลงมือทำอะไรใหม่ๆนะครับมันต้องมีคนที่จับตามองเราอยู่แล้วครับผมอย่างส่วนตัวตอนผมเริ่มทำ YouTube เนี่ยต่อให้มีผู้ติดตามแค่ 10 คนหรือ 20 คนนะครับ10 หรือ 20 คนเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นเพื่อนของผมแล้วก็สมาชิกคนในครอบครัวของผมซึ่งหลายครั้งนะครับเขาก็มักจะคอยจับตามองดูว่าผมทำได้ไปถึงไหนแล้ว ผมมีทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ผมควรแก้ไขอะไรตรงไหน หรือผมทำอะไรที่มันดีหรือเปล่า ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน หรือว่าเริ่มทำอะไรนะครับ มันต้องมีคนเหล่านี้อยู่แล้ว ซึ่งสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทำเนี่ยไม่ใช่การที่เราหันหน้าหนีแล้วก็ไม่ลงมือทำในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทำเนี่ยก็คือยอมรับมันครับผม แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดครับ ลองนึกดูสิครับว่าถ้าสมมติทุกคนจับตามองเราอยู่นะครับ แล้วเราสามารถทำสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยให้มันออกมาดีที่สุด และทำตัวเองให้มันออกมาดูดีที่สุดได้นะครับ มันจะดีขนาดไหนครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คืออย่าไปสนใจครับผมว่าเราจะผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไง เพราะว่าสิ่งที่ตัดสินว่าเราเป็นคนแบบไหนนะครับไม่ใช่ว่าเราทำผิดเยอะแค่ไหนครับผม แต่เป็นการให้เราตอบสนองต่อความผิดพลาดนั้นๆครับผมว่าเราปรับแก้ไขมันหรือเปล่า ว่าเราปรับปรุงตัวหรือเปล่า หรือว่าพัฒนาขึ้นจากนั้นหรือเปล่าครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าโดนว่าก็ไม่เป็นไรครับผมคำแนะนำที่2ผมก็คือทำไมการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดผมเริ่มทำครับคือส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่เริ่มออกกำลังกายตั้งแต่อายุ 16-17 และผมรู้สึกว่าถ้าหากผมเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่อายุ 12 13 หรือ 14 เนี่ยชีวิตผมน่าจะดีกว่านี้เยอะเลยครับผมคือตอนช่วงมัธยมเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่ขี้อายมากๆเลยครับผมไม่กล้าแสดงออกแค่ present หน้าห้องต่อหน้าเพื่อน 20-30 คนเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันยากมากเลยครับผมไม่ต้องไปพูดถึงการที่ผมขึ้นไปพูดหน้าเสาธงเลย ผมพูดไม่ได้จริงๆครับผมตอนนั้นบุคลิกผมไม่ดีแถมผมไม่มีความมั่นใจขนาดนั้นด้วยครับและตอนนั้นเนี่ยผมก็พยายามหาวิธีหลายวิธีมากเลยครับผมในการแก้ไขสิ่งนี้ แต่ผมมาจบที่เรื่องการออกกำลังกายครับผมคือตอนแรกเนี่ยผมชอบคิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันดีแค่ทำให้ร่างกายเราดีขึ้น แล้วก็มีกล้ามใหญ่ขึ้นแล้วก็ร่างกายแข็งแรงขึ้นแค่นั้นครับแต่พอลองทำดูแล้วจริงๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนมันทำให้ร่างกายผมดูดีขึ้นนะผมแล้วก็ร่างกายผมเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น แต่สิ่งที่ตามมาคือบุคลิกที่ดีขึ้นครับผมหลังผมตรงขึ้น ผมยืนด้วยความมั่นใจมากขึ้น และผมรู้สึกว่า posture ทุกอย่างโดยรวมผมมันสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นกับตัวผมครับผมและสิ่งหนึ่งที่ตามมาหลังจากภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นและร่างกายที่ดูดีขึ้นนะครับก็คือความมั่นใจในตัวเองครับผมรู้สึกว่าผมสามารถพูดต่อหน้าคนหลายๆคนเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าตอนแรกเยอะเลยครับผมเพียงเพราะว่าผมมองร่างกายตัวเองแล้วรู้สึกว่าผมมั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับเพราะแทนที่ผมไปคิดว่าร่างกายผมเนี่ยดูไม่ดี posture ผมไม่ดีภาพลักษณ์ผมดูไม่ดี ผมกลับมองว่าร่างกายผมเนี่ยต่อให้ไม่ได้ใหญ่ที่สุด ไม่ได้กล้ามโตที่สุดหรือไม่ได้แข็งแรงที่สุดนะครับแต่ก็เป็นร่างกายหนึ่งที่ผมตั้งใจสร้างมันมากับมือ และเป็นร่างกายที่ผมภูมิใจจะมีมันครับผมเพียงแค่เปลี่ยนความคิดแค่นี้เนี่ยมันทำให้ผมสามารถมีความมั่นใจมากขึ้นเยอะเลยครับและผมเชื่อว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ไม่ได้มีความมั่นใจหรือไม่มั่นใจตัวเองนะครับถ้าลองออกกำลังกายดูน่าจะช่วยได้เยอะเลยครับแถมมันมีคนหนึ่งครับผมที่ชื่อว่าแอนดี้ เอเลียตนะครับผมซึ่งเขาเป็นโค้ชที่สอนเซลล์ที่เก่งมากๆครับผมที่อเมริกาเขาเคยพูดไว้ว่าสาเหตุที่คุณขายของไม่ออกเนี่ยมันเป็นเพราะว่าร่างกายของคุณเนี่ยไม่ได้ถูกพัฒนา ก็คือถ้าคุณไม่เล่น weight ไม่ออกกำลังกายนะครับ มันก็เป็นปกติที่คุณจะขายของไม่ออก ซึ่งสาเหตุที่เขาใช้คำพูดแบบนี้นะครับ เป็นเพราะว่าคนที่ออกกำลังกายและมีรูปร่างที่ดีนะครับ มักจะส่งต่อออร่าความมั่นใจตัวเองครับผม ถ้าพูดเป็นนัยๆนะครับผม หรือพูดง่ายๆคือภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยจะดูดีขึ้นครับผมทำให้ลูกค้ามากขึ้นทำให้ความน่าเชื่อถือเขามากขึ้น และทำให้คนหลายๆคนเนี่ยผมหรืองานหลายๆงานนะครับอยากจะติดต่อเขามากขึ้นครับผม ทั้งนี้ครับผมเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องความมั่นใจตัวเอง ไม่กล้าพูดต่อหน้าคนหลายๆคนนะครับแทนที่เราจะไปลองซ้อมพูดนะครับผมลองเริ่มออกกำลังกายและทำให้ตัวเองภูมิใจในร่างกายตัวเองก่อนนะครับผมมั่นใจว่าวิธีนี้น่าจะได้ผลนะครับเพราะผมเองเนี่ยก็ทำมาแล้ว และผมรู้สึกว่าได้ผลจริงๆครับคำแนะนำที่ 3 ผมก็คือการเรียนรู้ในห้องเรียนอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอจริงๆครับคือผมชอบคิดนะครับว่าการที่ผมตั้งใจเรียนในห้องเรียนเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็เพียงพอต่อให้ผมได้งานดีๆ มีรายได้เยอะๆซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับผมมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับผมคือลองนึกภาพตามผมดูนะครับคือคนที่เรียนเก่งทุกคนนะครับผมก็คือจะได้คะแนนดีใช่ไหมครับแต่มันใช่ว่าคนที่ได้คะแนนดีทุกคนเนี่ยจะได้งานที่ดีและจะได้เงินเยอะครับผมเพราะว่าตลาดแรงงานทุกวันนะครับผมนับวันนะครับมันยิ่งมีการแข่งขันสูงขึ้นเยอะเลยครับผมทุกคนเนี่ยผมจบเนื้อหาเดียวกันเรียนเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยผมถ้าเราไม่ได้มี skill อะไรที่โดดเด่น หรือว่าไม่ได้มีประสบการณ์อะไรที่แตกต่างจากคนอื่นๆนะครับแทบจะมีโอกาสน้อยมากๆเลยผมที่ว่านายจ้างเนี่ยจะมาสนใจตัวเรามากกว่าคนอื่นๆ ถ้าสมมุติเราเป็นนายจ้างเนี่ยเราจะอยากได้คนที่มันเหมือนกับคนอื่นๆหรอ เราก็ต้องอยากได้คนที่แตกต่าง และมีอะไรที่โดดเด่นเหนือคนอื่นๆจริงไหมครับไม่งั้นก็จ้างไม่คุ้ม ดังนั้นเนี่ยผมสิ่งที่เราต้องเริ่มทำก็คือเริ่มเรียนรู้นอกห้องเรียนนะผม ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือดู YouTube ครับผม เพราะสิ่งที่ผมเริ่มต้นทำตอนอายุ15-16เนี่ยและผมรู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับก็คือการเริ่มดู YouTube ครับผม ซึ่ง channel ที่ผมดูเนี่ยก็มี channel แบบ Ali Abdaal Alex Hormozi มี Graham Stephan และที่สำคัญที่สุดก็คือ Charlie Morgan ครับผม ซึ่งยูทูบเบอร์ทั้ง 4 คนนี้นะครับผม เป็นคนที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ finance เรื่องการเงิน การลงทุน การทำธุรกิจ และที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการพัฒนาตัวเองครับผม ดังนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าหลังจากได้ดูยูทูบเบอร์4คนนี้เยอะๆครับผม ก็คือผมกลับบ้านมาก็ดูทุกวันเลย เพราะว่าผมชอบเนื้อหาตอนนั้นมากๆเลยครับผม ผมก็ดูทุกวันครับผม และมันทำให้ผมเข้าใจเรื่องของการเงิน เศรษฐกิจ และการพัฒนาตัวเอง มากกว่าตอนก่อนที่ผมดูเนื้อหาพวกนั้นเยอะมากๆเลยครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะผมการเรียนนอกห้องเรียนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่สิ่งที่ผมทำครับ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถใช้วิธีที่มีประสิทธิภาพมากกว่าผมได้ครับ แต่แค่ใช้ YouTube เหมือนกันเลยครับผม ก็คือเข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็ลอง search หา soft skill อะไรก็ได้ที่เราสนใจเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโค้ด การตัดต่อวิดีโอ การทำเว็บไซต์ หรือว่าการทำ graphic design นะครับผม ใช้พวก Adobe Illustrator หรือแอปอะไรพวกนี้นะครับ ลองเข้าไปดูคลิปต่างๆครับผม แล้วก็ลองไปฟังคนอื่นเขาสอนดูครับผม พอเราเรียนจากเขาเสร็จนะครับ ก็ลองมาฝึกลับคมฝีมือเราให้เก่งๆเลยครับผม และแค่นั้นครับผมเราก็จะเป็นคนหนึ่งในสายงานเราที่มีทักษะที่โดดเด่น และถ้าสมมติเวลาสมัครงานนะผมหรือว่าไปสมัครงานแข่งขันกับคนในสายงานเราเพื่อนๆเราเนี่ยครับก็มีแนวโน้มที่คนว่าจ้างงานเนี่ยครับผมจะเลือกจ้างเรา เพราะว่าเรามีทักษะที่โดดเด่นเหนือคนอื่นๆเยอะเลยครับรายได้ของเราเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปอีกครับแต่ท่านเพื่อนคนไหนเนี่ยไม่ได้ชอบวิธีการดูคลิปสอนนะครับอาจจะใช้วิธีเดียวกับเพื่อนของผมก็ได้นะครับคือก่อนที่เข้ามาเรียนคณะแพทย์เนี่ยผมมีเพื่อนอยู่คนนึงเขาก็ได้ไปฝึกงานที่บริษัทคริปโตที่หนึ่งครับผม แล้วพอเขาไปฝึกงานที่บริษัทคริปโตแห่งนี้นะครับเขาก็ได้รับความรู้แบบคริปโตและเทคโนโลยีบล็อกเชนมาเยอะมากๆเลยครับ จนตอนนี้เนี่ยผมเขาสามารถนำความรู้เหล่านั้นเนี่ยไปใช้ในการลงทุนของเขาได้ครับผม และในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็สามารถสร้างเงินได้หลายล้านเลยครับผม ซึ่งอันนี้ครับผมก็คิดว่าแสดงให้เห็นว่าการที่เราเอาเวลาเนี่ยไปพัฒนาตัวเองนอกห้องเรียนเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้เราได้มหาศาลเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นใน short term หรือ long term ครับคำแนะนำที่4ผมก็คือลงทุนอะไรให้รวย ซึ่งตอนอายุ13-18นะครับผมถ้าเราลองไปถามครีเอเตอร์หลายๆคนหรือว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับผมเห็นหลายท่านเนี่ยบอกว่าเราควรเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนอสังหา ไปลงทุนหุ้น หรือว่าบางทีอาจจะเป็นกองทุนหรือเก็บออมเฉยๆก็ได้ครับผม ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับคำนี้ครับผม เพราะว่าถ้าลองนึกตามผมดูนะครับ คือ return เฉลี่ยของพวกนี้นะครับผมก็คือเราจะได้เงินประมาณ 10-20%ต่อปีครับผม ถ้าผมให้แบบเวอร์ๆครับผมแบบปีดีๆเลยนะครับ อาจจะได้ 20%ต่อปี แต่ปัญหาคนอายุ 13-18นะครับก็คือเงินต้นของเขาเนี่ยครับผมน้อย อาจจะประมาณ 10,000 บาท 20,000 หรืออาจจะเป็นอย่างมากก็คือประมาณ 5-6 หมื่นครับผม แต่ถ้าผมสมมุติให้เป็น 10,000แล้วกันครับผม ลองนึกภาพตามผมดูนะครับ ในปีแรกผมที่เราเริ่มลงทุนอาจจะเป็นแบบ S&P 500 หรืออะไรแบบนี้ก็ได้ครับผม เราลงทุนเป็น 10,000 เสร็จแล้วผมเราได้ผลตอบแทนมาประมาณ 10%แล้วกันครับผมฟึบก็เป็น 11,000 11,000 แล้วในปีถัดมาเราก็ได้ดอกเบี้ยทบต้นครับผมหรือว่าสิ่งที่เรียกว่า compound interest ครับผมก็ทำให้เงินของเราครับผมจาก 11,000นะครับผมบวกอีก 10%ก็กลายเป็น 12,100 ครับผมลองนึกดูสิครับผมว่าเงิน 10,000 ของเราเนี่ยเราเอาไปลงไว้ใช่ไหมครับเราได้เงินเพิ่มเป็น 12,100 ครับผมใช้เวลา 2 ปีครับผมแต่ว่าได้เงินมาแค่ 2,100 บาทลองนึกดูสิผมว่าเงิน 2,100 บาทเนี่ยมันพอต่อการใช้ชีวิตของเราตลอด 2 ปีทันไหมครับคำตอบก็คือไม่ครับผมเงิน 2,100 บาทเนี่ยน้อยมากๆเลยครับผมคือผมเข้าใจผมว่าถ้าสมมติคุณอยากลงทุนนี้เนี่ยคุณควรลงทุนเพื่อวินัยครับผม ฝึกวินัยในการลงทุน ให้มีหน้าที่ในการจัดการเงิน manage เงินดีๆ เผื่อที่ในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีเงินมากขึ้นเนี่ยครับผมก็จะสามารถจัดการการเงินได้อย่างเหมาะสมครับผมเพราะเรามีประสบการณ์ในการลงทุนมาแล้ว แต่ถ้าสมมติเมื่อคนไหนเนี่ยอยากจะใส่เต็มกับการที่หารายได้เพิ่ม อยากมีเงินเก็บเยอะๆนะครับสิ่งที่ผมคิดว่าทุกคนควรลงทุนนะครับผมก็คือควรเป็นลงทุนกับ skill ครับผมหรือถ้าให้พูดง่ายครับก็คือพวก soft skill ต่างๆครับผมเพราะว่าการที่เรามี soft skill ต่างๆ หรือว่า high income skill นะครับผมมันทำให้เราสามารถหารายได้เพิ่มครับผม และพอเราหารายได้เพิ่มแล้วนะครับผมสิ่งที่จะตามมานะครับก็คือเราจะมีเงินต้นเพิ่มครับผมและสาเหตุที่ผมใช้คำว่าให้หา high income skill และไม่ใช่ทำงานมากขึ้นนะครับเป็นเพราะว่าถ้าเรามี high income skill นะครับผมรายได้ต่อเวลาครับผมจะเพิ่มขึ้นครับพูดง่ายๆคือเราสามารถทำงานด้วยระยะเวลา 1 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงเท่าเดิมครับแต่รายได้ครับผมจะเพิ่มขึ้นเพราะว่า rate ที่เขาให้แต่ละ skill เนี่ยมันแตกต่างกัน และ high skill ต่างๆ ก็จะเป็นพวกตัดต่อวิดีโอเป็น graphic design web design หรือเขียนโค้ดก็ได้ครับผมง่ายๆเลยครับผมซึ่ง skill ทุกอย่างเนี่ยครับผมสามารถเรียนรู้ได้ง่ายๆจากแพลตฟอร์มแบบ YouTube อะไรพวกนี้โดยที่ไม่เสียเงินเลยครับดังนั้นเนี่ยสิ่งผมอยากจะย้ำก็คือคนที่อายุ 13-18เนี่ยครับถ้าสมมติคุณมีเงิน 10,000ครับผมคุณอย่าเอาเงิน 10,000เนี่ยไปลงทุนให้หมดครับผมเพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้ให้ผลตอบแทนคุณขนาดนั้นครับลองนึกดูสิว่าถ้าคุณลงไป 2 ปีคุณได้กลับมาแค่ 2,100 บาทเองครับถ้าสมมติคุณโชคดีมากๆนะครับก็คือตลาดหุ้นเนี่ยขึ้น 40% เลยแต่จริงๆแล้วนะครับผมถ้าสมมติคนเอาเงิน 10,000 บาทนี้นะครับไปลงทุนกับการหา soft skill หรือหา high income skill ใหม่ครับผมแล้วคุณลองเอา skill นั้นนะครับผมไป freelance หาเงินเพิ่มดูครับแทนที่เงินต้นคุณเนี่ยจะเป็น 10,000 บาทใช่ไหมครับของเงินต้นคุณจาก 10,000 บาทเนี่ยอาจจะกลายเป็น 50,000 อาจจะเป็น100,000หรือสำหรับบางคนนะผมถ้าทำได้ดีมากๆเนี่ยอาจจะเป็นล้านเลยก็ได้ครับผมและตอนนั้นเนี่ยผมพอคุณมีเงินต้นพอแบบนี้แล้วเนี่ยคุณถึงเริ่มเอามันไปลงทุนครับผมและตอนนั้นเนี่ยผลตอบแทนต่อปีคุณเนี่ยมันจะเริ่มเยอะขึ้นมากๆเลยครับผมแถมถ้าสมมติคุณแบ่งส่วนหนึ่งจาก10,000ของคุณเนี่ยไปลองฝึกลงทุนดูครับผมอาจจะมีประสบการณ์ในการลงทุนทำให้คุณจัดการพอร์ตของคุณเนี่ยได้ดีขึ้นอีกผลตอบแทนคุณเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ 10% ถึง 20% ถ้าโชคดีนะครับผมอาจจะเป็นประมาณ 30 ถึง 40% เลยก็ได้ครับผมถ้าคุณเลือกหุ้นถูกตัวหรือว่าลงคริปโตถูกตัวอะไรประมาณนี้นะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่ผมอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังกันครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยผมเห็นคนไปเน้นย้ำเรื่องการลงทุนมากซะจนเขาลืมว่าพื้นฐานของการลงทุนเนี่ยคือการที่คุณต้องมีรายได้ประจำของคุณเนี่ยให้มันมากก่อนครับซึ่งนั้นเนี่ยก็จะตามมาจากการที่เรามี high income skill ครับและคำแนะนำที่5ครับผมที่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะพูดไม่เหมือนผมก็คือผมอยากให้คุณเนี่ยลองมีความรักดูครับเพราะการที่คุณมีความรักเนี่ยมันจะฝึกให้คุณรู้จัก balance ชีวิตของคุณครับคุณจะมีโลกอยู่2โลกครับผม1คือโลกของตัวคุณเองเป็นโลกที่คุณมีเป้าหมายชีวิตมี mission ชัดเจนและมีสิ่งที่รู้ว่าต้องทำอะไรในแต่ละวันครับผมก็เป็นหน้าที่การงานของคุณในพวกนั้นนั่นแหละครับแต่อีกโลกหนึ่งครับผมก็เป็นโลกแห่งความสัมพันธ์ของคุณครับเป็นสถานที่ที่คุณ อยู่กับคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คนรักของคุณ ลูกๆคุณในอนาคตหรือใครก็ตามนะครับ ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้เนี่ยคุณไม่สามารถละเลยสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เลยครับ ถ้าคุณละเลยการงานของคุณเนี่ยอีก 10 ปีคุณก็จะไม่ใช่คนที่คุณอยากจะเป็นครับ แต่ในทางกลับกันถ้าคุณละเลยความสัมพันธ์ของคุณนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณก็พังครับผม คุณก็จะไม่มีคนรอบข้างคุณ หรือว่าต่อให้มีคนรอบข้างนะครับ คนที่คุณรักเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับคุณเหมือนเดิมนะครับผม ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่คุณจะต้อง balance ชีวิตให้ได้ครับผม และถ้าสมมติคุณไม่เคยมีความรักมาก่อนเนี่ย พอคุณมีครั้งแรกครับผม คุณจะรู้สึกว่าการมีความรักเนี่ยมันยากอยู่นะครับ มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยชิน เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเราต้องไปใส่ใจกับสิ่งที่เราไม่เคยใส่ใจมาก่อน หรือเป็นสิ่งที่เรานึกไม่ถึงมาก่อนครับผม และบางครั้งเนี่ยอารมณ์ที่เรามีในความรู้สึกต่างๆ ในความสัมพันธ์ของเราเนี่ยครับผม อาจจะเป็นอารมณ์สุขมากๆ ทุกข์มากๆ เครียดมากๆ หรือเศร้ามากๆเนี่ยครับผม อารมณ์เหล่านี้เนี่ยสามารถส่งผลต่อ performance ของเราในการทำงานได้ครับ และเช่นเดียวกันถ้าสมมติเราทำงานมาเครียดๆนะครับผม มันอาจจะส่งผลต่อชีวิตคู่ของเราหรือชีวิตรักของเราหรือครอบครัวของเราได้ครับผม ดังนั้นเนี่ยผมเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมีความรักครับผม คุณจะได้รู้ว่าจะต้องจัดการความรู้สึกและอารมณ์ของคุณยังไง เพื่อที่คุณจะสามารถ balance ทั้งชีวิตของคุณและชีวิตคู่ของคุณนะครับผมได้ทั้งคู่โดยที่ไม่ละเลยสิ่งใดสิ่งหนึ่งครับผมพูดง่ายๆก็คือคุณต้องรักใน mission ของคุณครับ รักในสิ่งที่คุณจะทำ รักในสิ่งที่คุณจะเป็น และรักในเป้าหมายของคุณครับ แต่ในเวลาเดียวกันนะครับ ก็อย่าลืมจะรักคนที่รักคุณด้วยครับผม แต่ทั้งนี้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยเข้าความสัมพันธ์ไปด้วย expectation ว่าคุณจะเจอเนื้อคู่ของคุณ แต่ผมอยากให้คุณเข้าความสัมพันธ์ไปด้วยความคิดที่ว่าคุณจะวางตัวให้ดีที่สุด คุณจะให้เกียรติคู่ของคุณและคนที่คุณรัก และคุณจะทำยังไงก็ได้นะผมให้ทั้งตัวคุณและเขาเนี่ยพัฒนาไปด้วยกัน เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ตัวเองอยากจะเป็นทั้งคู่ครับผม และท้ายที่สุดเนี่ยถ้ามัน work ก็ดี ถ้าไม่ work ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็จากกันด้วยดี เพราะทั้งนี้เนี่ยเราทั้งคู่ได้พยายามให้ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ได้เติบโตมาและพัฒนาตัวเองไปด้วยกันครับ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆให้กันครับ อันนั้นเป็นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าไปความสัมพันธ์ด้วยความคิดประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ดูคลิปนี้มันจบนะครับ ผมอยากจะบอกเฉยๆครับว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นการที่ผมมองย้อนตัวเองตอนที่อายุ 13-18 เนี่ย แล้วก็เห็นถึงปัญหามากมาย เห็นถึงสิ่งต่างๆผมทำผิดพลาดมาเยอะครับ ผมเลยนำทุกอย่างเนี่ยมาย่อยให้เป็น 5 คำแนะนำที่ผมอยากจะให้ตัวเองในช่วง 13-18 ครับ ถ้าสมมติเพื่อนคนไหนดูคลิปนี้แล้วเนี่ยครับ ผมหวังว่าสิ่งที่ผมแนะนำไปเนี่ยน่าจะพอเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ และท่านเพื่อนคนไหนเนี่ยนำไปปรับใช้ทั้งหมดตั้งแต่เนิ่นๆแบบอายุ 13 หรือ 14 นะครับ ผมมั่นใจว่าพออายุ 20 แล้วเนี่ยชีวิตเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะดีกว่าผมเยอะเลยครับผม เพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่ผมผิดพลาดมาเยอะแล้วครับ แต่ผมรู้สึกว่าถ้ามีคนมาเตือนแบบนี้เนี่ยชีวิตผมน่าจะไม่ได้ผิดพลาดเยอะขนาดนั้นในตอนนั้นครับ สุดท้ายนี้ครับผมท่านเพื่อนคนไหนถูกใจคลิปดูแบบนี้หรือคอนเทนต์ Nerdy Nut เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe Channel Nerdy Nut ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวผมจะลงทุกวันพุธตอน 5 โมงเย็นนะครับ สวัสดีครับ